10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ รวมถึงมีการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ และปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นในจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีวิสัยทัศน์ ฉะเชิงเทราเมืองแห่งคนสุขภาพดี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยการนำของนายแพทย์ศรีศักดิ์ ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา มีการจัดโครงสร้างองค์กรและผู้บริหาร ดังนี้ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 7 ท่าน ได้แก่ มีหน่วยงานและกลุ่มงานภายใต้การกำกับดูแลโรงพยาบาลจำนวน 11 แห่ง ได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ 11 แห่ง ได้แก่ กลุ่มงานจำนวน 15 กลุ่มงาน ได้แก่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 119 แห่ง และในปี พ.ศ. 2567 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา มีโครงการพิเศษที่จะมอบให้ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราได้แก่ โครงการชาวแปดริ้วสุขภาพดี ด้วยการคัดกรองสุขภาพ มีการจัดหารถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ เพื่อการค้นหาคัดกรองผู้ป่วย หรือผู้สงสัยเป็นวัณโรค โดยออกให้บริการประชาชนในทุกอำเภอ เพื่อการคัดกรองผู้ป่วย หรือผู้สงสัยเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ให้ครอบคลุมในทุกอำเภอ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรอง และร่วมดูแลสุขภาพ เพื่อส่งเสริมให้คนจังหวัดฉะเชิงเทรามีสุขภาพดี สมดั่งวิสัยทัศน์ ฉะเชิงเทราเมืองแห่งคนสุขภาพดี